พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ไม่ตระหนี่ เป็นทานบดี มีใจอบอ้อมอารี มีศรัทธาเลื่อมใสบำรุงศาสนาของพระศาสดา ทักษิณาที่พวกเราตั้งไว้ได้แล้วในสงฆ์ให้แล้วบุญและผลบุญย่อมสำเร็จประโยชน์แก่เปรตทั้งหลาย ญาติสาโลหิตทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้ว เทวดาผู้อาศัยอยู่ในเรือน และท้าวมหาราชทั้งสี่ ก็เป็นอันพวกเราได้บูชาแล้วโดยชอบธรรมโดยถูกต้อง พระศาสดาตรัสว่า บุคคลผู้ให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุให้กำลัง ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ ผู้ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้อมตะ เธอทั้งหลาย มีใจเลื่อมใสแล้ว ถวายข้าวนั้นด้วยศรัทธา ข้าวนั้นย่อมค้ำชูเธอทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เพราะฉะนั้นบุคคลพึงกำจัดความตระหนี่ ครอบงำมลทิน แล้วให้ทานเถิด เพราะบุญทั้งหลายเป็นที่พึ่งของเธอทั้งหลายในโลกหน้า เธอทั้งหลายได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีใจปราศจากความตระหนี่ มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า เธอทั้งหลายย่อมปรากฏในสวรรค์อันเป็นที่อุบัติของพวกเธอ หากเกิดมาเป็นมนุษย์ จะได้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ย่อมได้ผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานโดยไม่ยาก ย่อมบันเทิงใจอยู่ในโภคทรัพย์ที่ผู้อื่นหาสั่งสมไว้ เหมือนเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี นั้นเป็นวิบากในภพนี้ และภพหน้าก็เป็นสุคติด้วย เมื่อเธอทั้งหลายประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดาแล้ว สมาทานธรรมห้าประการคือ ศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญา เธอทั้งหลายย่อมเจริญด้วยธรรมอันเจริญห้าประการ เมื่อเธอทั้งหลายเจริญด้วยธรรมอันเป็นอริยะห้าประการนี้ เธอจะเป็นบัณฑิต เมื่อเธอทั้งหลายเป็นบัณฑิต ย่อมได้บรรลุสวรรค์และนิพพานโดยลำดับดังนี้แล
สาธุ สาธุ สาธุ